จุด 260
260 คะแนน
เบาครับ บ่ กูบ่เว้านำไผแล้ว บ่เว้านำไผแล้ว กูเบิดแล้ว
นะ ครับ ขอโทษขออภัยด้วยท่านเด้อ เรื่องอึ่งไข่น่ะ เจ๊แดเดี๋ยวแมงเม่านะครับ ทำยุ่นเอาโตมันไปนะครับ เจ๊แดได้แมงเม่านะครับ โตมันเอียออกนั่นท่าน มันอิ่มโพด
อ่ะ จะได้ส่งสัญญาณด้วยนะครับ ถ้าพร้อมส่งสัญญาณนำ เออ เรียบร้อย ส่งสัญญาณในตูนำด้านตะวันออกนะครับ ราคานะมีแต่ไหลขึ้นนะครับ บ่ได้ไหลลง
เร่งมือเร่งมือ
ครับ เร่งอยู่ลูกพี่ ใจเย็นๆ รอเจ้านายเพิ่นจัก 1 นาที เอาไป เจ้านายเอาไป เอาเรียบร้อยแล้วเจ้านายเนาะ เอา ขออนุญาตครับ เจ้านายสั่งไปแล้ว ขึ้นสูงสูง
แม่นอยู่
ลงไกลไกล ได้เวลาหลายๆ ตะทองคำ ไอ้หนุ่มไวไฟ ขอให้ทีมงานจงโชคดี
สาม สอง หนึ่ง ไป
ไปแล้วนะครับ
เติม เติม เติมแล้ว
ครับ
เห็นคือกัน
โอ้ย ผสมสูงมาเลย บักเกียกกล้วย จากแม่นเบิดค่าโค้ง
ไปเบิ่งเด้อ ท่านดูตู้เบิ่งเด้อ พุ่นเด้อ
ครับผม
พลาดแล้วละ
เอามาคุยกับ